สวัสดีค่ะพาทุกท่านมาชมนะคะหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยถ่ายนะคะตั้งแต่ในช่วงของการปลูกนะคะ ตอนนี้ต้นโตแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปตัดนะคะให้กับวัวให้กับควายแล้วก็สัตว์เลี้ยงรับประทานได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็เป็นต้นพันธุ์ที่พร้อมจำหน่ายให้กับเพื่อนๆชาวเกษตรทุกท่านแล้วนะคะ ทางเรานะคะจัดจำหน่ายนะคะท่อนพันธุ์ละ 1 บาทนะคะ ซึ่งหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ก็ยังมีโปรตีนสูงนะคะ ให้ไก่ก็ได้นะคะ ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหญ้านะคะที่เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้นะคะ ทางสวนของเรานะคะจัดจำหน่ายนะคะท่อนพันละ 1 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือใครที่อยากจะมารับที่สวนนะคะ ก็ได้นะคะ ยินดีนะคะสวนอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาไม่ถูกยังไงก็ add ไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 098 296 9947 นะคะ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนั่นเองนะคะ นี่ค่ะสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะพาให้ทุกท่านนะคะได้ชมนะคะ รอบๆสวนนะคะ
เนี่ยมันต้องมีเวลามาถากถางหญ้าอย่างเงี้ยเนาะ มันจะได้เป็นคุ้มหน้าดินด้วย ทำไปทำแล้วก็ถ่ายรูป
ค่ะสำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ก็เหมาะกับนะคะ สัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นวัวไม่ว่าจะเป็นควายนะคะ สัตว์กินแล้วติดใจอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งมีโปรตีนนะคะมากถึง 20% กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบนะคะกับเนเปียนะคะ โปรตีนเพียงแค่แบบ 10% เท่านั้นนะคะ ซึ่งหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ก็มีโปรตีนเยอะกว่านั่นเองนะคะ สามารถตัดให้กับสัตว์นะคะได้โดยที่แบบไม่ต้องสับเลยนะคะ แล้วก็นำไปให้สัตว์นะคะเคี้ยวก็เคี้ยวง่ายนะคะ เพราะว่าหญ้าหวานเนี่ยมันกรอบนั่นเองนะคะ ติดใจอย่างแน่นอนนะคะสำหรับลักษณะต้นนะคะก็เป็น ต้นที่แบบไม่สูงมากนะคะ ปลูกเป็นแปลงใหญ่ก็ได้เลยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงนะคะ สามารถที่จะตัดให้กับสัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็ท่อนพันธุ์นะคะ ก็จำหน่ายได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ สำหรับการปลูกนะคะหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ก็ คือแบบเตรียมท่อนนะคะ ท่อนหนึ่งก็จะประมาณ 5-6 ปล้องนั่นเองนะคะ ระยะปลูกนะคะก็ใช้ระยะนะคะปลูก 1 เมตรนะคะ1คูณ1เมตรนั่นเองนะคะ ใช้จอบขุดลึกประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ วางท่อนลงดินนะคะ แล้วก็กลบนะคะ จากนั้นก็ใช้มือกดให้แน่นพอประมาณนะคะ แล้วก็ให้น้ำประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ที่ความชื้นนะคะของสภาพดินในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ปลูกมา พักใหญ่ๆแล้ว ซึ่งก็สามารถที่จะตัดให้กับสัตว์เลี้ยงได้นะคะ แล้วก็จำหน่ายท่อนพันธุ์ได้อีกด้วยนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะได้ท่อนพันธุ์นะคะ ก็สามารถที่จะมารับเองได้นะคะ อยู่สวนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สอบถามเบอร์นะคะ เน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ 098 296 9947 นะคะ ให้ดูโดยรอบนะคะ ตรงนู้น ก็จะมีสำหรับหลายๆคนนะคะ ถามเข้ามานะคะว่านอกจากวัวควายแล้วให้สัตว์เลี้ยงอะไรรับประทานได้บ้างนะคะ อันนี้ก็คือให้แกะให้แพะให้ลากินได้หมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ เหมาะกับนะคะ ปลาเขากินได้นะคะ ก็คือเราเอาไปบดไปสับให้ละเอียดนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ